สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์ หลังจากพรรคก้าวไกลและพรรคที่จะจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลแถลงข้อตกลงร่วมกันหรือ เอ็ม โอ ยู ว่า ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่า ภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันนั้น ต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐ การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ ดูเหมือนทุกพรรคจะเห็นร่วมกันว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นทรงอยู่เหนือการเมืองไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้สัมภาษณ์นักข่าวหลังจากนั้นว่า ยืนยันอีกครั้งว่ามหนึ่งหนึ่งสองเป็นหนึ่งใน สี่สิบห้า ร่างกฎหมายที่พรรคก้าวไกลได้เตรียมยื่นเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา เพื่อให้เกิดบทสนทนาอย่างมีวุฒิภาวะในสภาที่ผ่านมาบางครั้งอาจมีการฟังข้อมูลที่ไม่ตรงความเป็นจริง เมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกันจึงเป็นไปในแนวโน้มที่ดีมาก คำถามว่า แม้จะตกลงกันว่าแต่ละพรรคสามารถผลักดันนโยบายในนามพรรคผ่านสภาได้ ก็มีเงื่อนไขว่านโยบายนั้นจะต้องไม่ขัดแย้งกับข้อตกลงร่วมกันที่ได้แถลงเอาไว้ ดังนั้นพรรคก้าวไกลจะเสนอนโยบายนี้เข้าสภาได้จริงไหม หรือว่าพิธาเพียงต้องการตอบคำถามเพื่อเป็นการระงับอารมณ์ของด้อมส้มที่ประกาศว่า ไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองไม่มีกู หรือเมื่อส่งเข้าสภาแต่ไม่ได้บรรจุก็ถือว่าอยู่นอกเงื่อนไขที่พรรคจะควบคุมได้แต่ได้ทำตามเจตนารมณ์แล้ว ต้องไม่ลืมนะครับว่า สมัยที่นายชวนหลีกภัยเป็นประธานสภานั้น เคยวางหลักตามแนวทางของฝ่ายกฎหมายสภาไว้ว่าการยื่นร่างกฎหมายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้ามานั้นขัดรัฐธรรมนูญมาตราหกการคุ้มครองสถานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ จึงไม่บรรจุวาระเข้าสู่การพิจารณา ก็อยู่ที่ว่าประธานสภาคนใหม่จะมีความเห็นอย่างไร และสำคัญว่าประธานสภานั้นมาจากพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลแถลงนโยบายว่าจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่พิธาพูดในต่างวาระว่าจะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แม้เราไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วพวกเขามีเจตนาอย่างไรก็ตามแต่เมื่อพิจารณาร่างแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พวกเขาพยายามยื่นเข้าสภาหลายครั้งกลับพบว่า แท้จริงแล้วพวกเขาต้องการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในปัจจุบันนั่นเอง แม้ว่าพวกเขาจะเขียนมาตราคุ้มครองประมุขของรัฐหรือพระมหากษัตริย์ขึ้นมาใหม่ก็ไม่ต่างอะไรกับการยกเลิกเลย เพราะบทบัญญัติที่เขาเขียนขึ้นใหม่นั้น พระมหากษัตริย์จะได้รับความคุ้มครองไม่ต่างกับกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาในปัจจุบัน กฎหมายที่พวกเขาจะเขียนขึ้นใหม่ระบุว่า ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และจะเอาออกจากหมวดความมั่นคงหากพระมหากษัตริย์ถูกดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรืออาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์ก็จะเป็นคู่กรณีกับผู้กระทำผิดโดยตรงโดยให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษแทน แต่พระมหากษัตริย์ไม่ใช่บุคคลธรรมดาแม้จะเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันกับบุคคลอื่น แต่ทรงดำรงสถานะเป็นพระประมุขของประเทศ ที่ได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมาตราหกที่ว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ สถานะประมุขของประเทศก็ย่อมจะเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติดังนั้นกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ว่า ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปีจึงถูกบัญญัติไว้ในหมวดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ การดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์จึงเป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดินคือความผิดที่หากมีการกระทำแล้วนอกจากจะมีผลกระทบต่อผู้ที่ถูกกระทำโดยตรงแล้ว ยังมีผลกระทบต่อสังคมโดยรวมอีกด้วย ดังนั้น รัฐจึงต้องเข้าดำเนินการเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ แม้ผู้ที่ถูกกระทำนั้นจะไม่ติดใจเอาความหรือดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดต่อไปแล้วก็ตาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันสังคมโดยรวมและใครก็ตามเมื่อเห็นมีผู้กระทำความผิดต่ออาญาแผ่นดินก็มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์หรือแจ้งความดำเนินคดีได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วจะให้สำนักพระราชวังไปเดินขึ้นโรงพักขึ้นศาลฟ้องหมิ่นประมาทผู้กล่าวหาก็จะเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนโดยตรงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น พวกนี้มักกล่าวหาว่าปัจจุบันมีผู้ดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเหตุผลเพราะมีผู้กระทำความผิดมากขึ้นนั่นเอง ถ้าไม่มีผู้กระทำความผิดมากขึ้นมาตราหนึ่งหนึ่งสองคงไม่สามารถไปบังคับใช้กับใครได้ แล้วถ้าเราติดตามคดีหนึ่งหนึ่งสองในปัจจุบันก็จะเห็นว่าศาลมีการบังคับใช้อย่างเป็นธรรมทุกคดีศาลจะให้ประกันตัวนอกจากเมื่อได้ประกันตัวไปแล้วจะกระทำผิดซ้ำซากและหลายคดีศาลพิจารณาพิพากษายกฟ้อง คดีของหยกเด็กอายุสิบสี่ปีที่ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นไม่ใช่ศาลไม่ให้ประกันตัวแต่เป็นเพราะผู้ปกครองไม่มายื่นขอประกันตัวทำให้ศาลไม่สามารถปล่อยตัวได้ แต่เมื่อมายื่นประกันตัวศาลก็สั่งปล่อยตัวทันที คดีที่นายอิสเรศอุดานนท์ถูกแจ้งความดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง โดยโพสต์ข้อความส่วนหนึ่งว่า เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่แต่งตั้งกษัตริย์ก็คือศึกชิงบัลลังก์ ศาลจังหวัดนครพนมได้ยกฟ้องคดีนี้ด้วยเหตุผลว่าข้อความของจำเลยไม่ได้เป็นการดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ตามคำกล่าวหาของฝ่ายโจทก์ โดยศาลได้พิจารณาตามองค์ประกอบความผิดเกี่ยวกับการดูหมิ่นหมิ่นประมาทที่ระบุไว้อยู่ในกฎหมายซึ่งการตัดสินว่าข้อความแบบไหนเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดศาลจะพิจารณาตามความรู้สึกนึกคิดของบุคคลทั่วไปไม่ได้พิจารณาแค่ความรู้สึกของฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกกล่าวหาเพียงอย่างเดียว ความจริงแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นวิพากษ์วิจารณ์ได้ ตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่เราจะพบว่าคนหนุ่มสาวที่ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองจำนวนมาก ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุและผล หลายคนใช้ถ้อยคำที่หยาบคายมากและเราสามารถพบเห็นคำพูดที่ท้าทายความผิดตามกฎหมายได้มากมายในโซเชียลมีเดีย ถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ปิยบุตรแสงกนกกุลที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เสมอมาคงจะถูกดำเนินคดีไปหลายคดีแล้ว มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นห้ามผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายนั้นแท้จริงแล้วเป็นการห้ามสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่ากับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือไม่เป็นกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิความเป็นมนุษย์ที่ไม่ควรจะถูกหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายจากบุคคลอื่น ยิ่งเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐและทรงอยู่นอกเหนือการเมืองจึงไม่ควรถูกกระทำดังกล่าวแต่อย่างใด แปลกมากที่เมื่อมีผู้กระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองจำนวนมากแล้วกลับไปโทษว่ากฎหมายผิดหรือไปกล่าวหาว่าใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองมากลั่นแกล้งกัน ทั้งทั้งที่ไม่ว่ากฎหมายมาตราไหนก็ตาม หากมีบทบัญญัติห้ามใดๆเอาไว้แล้วไม่ไปฝ่าฝืนก็ไม่มีทางที่จะมีความผิดหรือนำมากลั่นแกล้งกันได้ แต่เข้าใจนะครับว่าด้อมส้มจำนวนมากนั้นถูกปลูกฝังกันมานานให้มองสถาบันกษัตริย์เป็นส่วนเกินของระบอบประชาธิปไตย พวกเขาจึงกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย การที่พรรคก้าวไกลมุ่งเป้าไปที่มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นแท้จริงแล้วมีเจตนาที่ซ่อนเร้นอย่างไร Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ